ไม่ต้องเข้าคาร์แคร์แต่ก็เช็คยอดขายประจำวันได้ เจ้าของคาร์แคร์ยุคใหม่ต้องมีโปรแกรมบริหารงานตัวนี้ไว้ใช้ครับ Aristosoft อัปเดตระบบคาร์แคร์ใหม่ครับ ที่สามารถส่ง Line แจ้งเตือนยอดขายให้กับเจ้าของร้านได้เลย โดยไม่ต้องเข้าร้านทุกวันเพื่อไปเช็คยอดขายครับ มาดูตัวอย่างการทำงานของระบบกันครับ เมื่อแอดมินหน้าคาร์แคร์ถึงเวลาปิดร้านทำการปิดระบบ โปรแกรมจะทำการดึงข้อมูลยอดขายประจำวัน ส่งไปยัง Line ของเจ้าของหรือผู้บริหารที่ทำการผูก Line กับโปรแกรมไว้ครับ และระบบยังแยกประเภทการชำระให้ด้วยครับ เงินสดเงินโอนบัตรเครดิตเท่าไหร่ดูได้ง่ายเลย ระบบตัวนี้ถูกออกแบบมาสำหรับธุรกิจคาร์แคร์โดยเฉพาะครับ มีระบบออกใบรับรถ คลังสินค้า คิดเงินออกใบเสร็จได้ เจ้าของธุรกิจคาร์แคร์คนไหน อยากมีระบบไว้ใช้งาน ติดต่อ Aristosoft ได้เลย สวัสดีครับ